ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาหลักของเราวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับเพื่อนๆครับกับหลักสูตร Project X ช้อนหุ้นเด็ดรุ่นที่แปด เป็นหลักสูตรที่มีคนถามมากที่สุดและรุ่นนี้ครับ ราคาส่วนลดมากที่สุดคุ้มที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับมากกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับสิ่งที่จะได้ตามมาก็คือโปรแกรม ไอ โอ ให้ใช้งาน เก้าสิบ วัน หลายคนอาจจะไม่รู้จักโปรแกรมนี้ช่วยคัดหุ้นคำนวณหุ้นนะครับจัดพอร์ตการลงทุนติดตามข่าวสารการลงทุนและเรายังมีไลฟ์สดเจอกันแบบ Exclusive วี ไอ พี ที่เป็นห้องปิดทุกวันอังคารและวันพฤหัสวันละสองชั่วโมงด้วย ฟังแค่นี้ผมว่าก็คุ้มมากแล้วนะ
โอเคค่ะ
ในขณะที่หลักสูตรนี้นะครับเราจะเรียนสดแบบออนไลน์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาถึงวันที่ แปด กันยายนใช้เวลา เก้า วันนะครับวันละ สอง ชั่วโมงและยังมีห้องไลน์ปรึกษาการเรียนการสอนฟรีตลอดชีวิตและยังมีฟรีเรียนย้อนหลังได้ไม่จำกัดด้วยนะอยากเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็สามารถดูได้ไม่มีลบคลิปนะครับและยังมีฟรี ไอ โอ Ticket หนึ่ง ใบนะครับสำหรับในการร่วมกิจกรรม วี ไอ พี กับเราไม่ว่าจะเป็นการไป Company Visit หรือว่าจะไปเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆด้วยอย่างเช่น Meet and Greet หรือ Meeting ในกลุ่มของพวกเราด้วยนะครับและยังมีส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับในการสมัครสมาชิก ไอ โอ ถ้าหากท่านต้องการใช้จริงๆรวมๆแล้วเนี่ยส่วนลดมากกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถ้าใครสนใจนะครับผมแนะนำนะให้สมัครเลยทันทีตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วช้าที่สุดเลยก็ขอให้เป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มที่สุดประหยัดที่สุดแล้วก็จะได้สิ่งที่ตอบแทนมากที่สุดสำหรับในการลงทุนก็คือความมั่นใจในการเรียนรู้เรื่องการลงทุนจากเรากลุ่มหุ้นปันผลครับ ขอเรียนเชิญเพื่อนๆทุกท่านครับ ไปที่ลิงก์นี้ได้เลย ไอ โอ ดอท ปันผล ดอท คอม คลิกไปที่เมนูห้องเรียนคลาสหุ้นครับ แล้วเดี๋ยวมาเรียนด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ สรุปข่าวคัดหุ้นวันนี้นะครับข่าวแรก JASIF นะครับบอกว่าคาดว่ามีโอกาสที่ผู้ถือหุ้นนะครับจะโหวตขาย ADVANC ลุ้น ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ก็สำหรับประเด็นของ JASIF มีประเด็น เก่าก่อนเลยก็คือเรื่องของ เอ เอส หรือ ADVANC เนี่ยมีความต้องการที่อยากจะได้ตัว โครงสร้างพื้นฐาน JASIF นะเขาก็มีการคุยเรื่องราคากันประมาณ แปด บาท เจ็ด บาทประมาณแถวนี้ นี่เป็นเรื่องอดีตนะครับแล้วก็เรื่องของตัว สาม บี บี เองนะครับกับตัว ADVANC เองก็จะมีการซื้อหุ้นไปนะเรื่องนี้ก็ จบไปนานมากจนล่าสุดนะครับก็คือเรื่องของการที่ผิดชำระหนี้ของทาง สาม บี บี ประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านเรื่องนี้เขามีการ บอกไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะขอพักชำระในงวดของเดือน กรกฎาคม ก็จะไปจ่ายอีกทีก็คือมกราถึงมิถุนายนจึงต้องมีการเรียกประชุมผู้ถือหุ้นซึ่งดูเหมือน เรื่องของวาระ ต่างๆที่เคยคุยกันไว้ว่าเออ ADVANC ขออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมว่านะรอบนี้มันมีความเป็นไปได้มากที่ ผู้ถือหน่วยลงทุนอาจจะรู้สึกว่าเออ ถ้าราคามันอยู่ตรงเนี้ย การที่เรามี สปอนเซอร์คนใหม่อย่าง Advance เข้ามาน่าจะดีกว่าการที่มีปัญหา ต่อเนื่องเกิดจากการที่ สาม บี บี นะครับผิดชำระหนี้โดยตลอดเพราะมีความ มีความอ่อนไหวมากจากช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของปีนี้มันมีความไม่แน่นอนสูงมากฉะนั้นเขาจึงมองว่าในการที่มีผู้ถือหุ้นอันดับสองเข้ามาอย่างกัฟ ซึ่งกัฟเราก็รู้ดีว่าก็เป็นเจ้าของ InTouch อยู่แล้วแล้วก็เครือเดียวกับ Advance เนี่ยมีโอกาสที่จะโหวต ในทิศทางที่เป็นผ่านนะฮะและได้สปอนเซอร์ใหม่ซึ่งอันนี้ผมว่าราคาหุ้นที่ลงมาด้วยแหละอาจจะเป็น ปัจจัยหลักในการตัดสินใจของนักลงทุนด้วยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปนะครับกทมชี้ทางลอดอนันต์นะครับแอสตันอโศกซื้อที่ดินเปิดทางออกขอใบอนุญาตใหม่ ซึ่งในเนื้อหาข่าวของตัวอนันต์ หรือทางแอสตันอโศก เพื่อนๆคงได้รับรู้ข่าวมาก่อนแล้วคือมันเป็นประเด็นมาตั้งหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีน่าจะห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจนมาถึงปีหกหกเนี่ยสรุปแล้วตึกสร้างมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทางเข้าหลักเลยนะครับที่เป็นพื้นที่กว้างประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ เมตรเนี่ยเป็นของทางรฟม.ซึ่งเป็นการเช่าด้วยซ้ำไปก็ดูเหมือนว่าศาลเองก็มีการตัดสินออกมานะครับในเบื้องต้นนะศาลชั้นต้นก็มองว่าเออเนี่ยมันไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าใบอนุญาตในการสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นโมฆะ ที่ทำไว้กับทางกทมการกทมเองก็มีบอกว่าเออมันมีทางนะมีโอกาสอาจจะต้องไปแก้กฎหมายนะครับต่างๆหรือมีทางอื่นๆเพิ่มเติมในรายละเอียดมีเยอะมากแต่ดูเหมือนกระแสเนี่ยจะฟ้องไปในทิศทางว่า โอกาสที่บอกว่าทางตึกแอสตันอโศกจะไม่มีตัวตนเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับน่าจะมีทางออกร่วมกันในทางใดทางหนึ่งที่ไม่ใช่การทุบตึกทิ้งแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของราคาหุ้นนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีประเด็นเรื่องของกำไรที่ไม่ดีมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วนะครับก็ส่งผลให้ ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาด้วยและล่าสุดก็ยังมาเจอข่าวนี้อีกราคาเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่านี่อาจจะเป็นจุด turnaround ของตัวอนันต์ก็ได้ในอนาคตถ้าหากทางอสังหาริมทรัพย์สามารถที่จะมียอดขายที่ดีขึ้น แต่ก็พึงระวังไว้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าสถานการณ์ ต่างๆเนี่ยจะอยู่นานมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าบริษัทสามารถสร้างกำไรกลับมาได้โดดเด่นอีกรอบแน่นอนครับราคาไปไกลกว่านี้แน่แต่วันนี้จะมีกี่คนนะครับที่จะมั่นใจว่ายอดขายจะกลับมามีกำไรได้เหมือนกับเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว นะก็ติดตามกันต่อไปข่าวต่อไปนะครับข่าวของเอเชียนนะครับก็บอกว่าดีมานอาหารพุ่งชูสินค้ามูลค่าเพิ่มหนุนนะครับก่อนหน้านี้ทางเอเชียนเองก็มีการพูดคุยนะครับประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการจะมีธุรกิจใหม่เข้ามา โดยเฉพาะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ก็น่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ตกใจตลาดเป็นอย่างมาก ล่าสุดก็บอกว่าเฮ้ย เอ่อเริ่มมี demand เรื่องของอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยกลับมาแล้วนะ จากการที่มีการ destock หรือจัดการ stock สินค้า แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าก่อนหน้านี้นะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยมียอดขายนะครับค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ทำให้กำไรของบริษัทเนี่ยสูงมากด้วยเช่นกัน แต่หลังจากที่มีการเอาตัวบริษัทที่ขายอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยแยกออกไปนะครับ ก็มีการรับรู้ในส่วนของกำไรลดลงนะส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือความต้องการของตลาดสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะลดลงด้วยนะครับ ในทิศทางที่ว่าเออคนก็ไปทำงานที่ บริษัทมากขึ้นนะครับ น้องหมาน้องแมวนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าน้องหมาน้องแมวครอบครัวไหนมีสมาชิกใหม่จากการตั้งท้องอะไรก็ยินดีด้วยนะครับเพื่อนๆครับ แน่นอนแหละนะครับว่าการแข่งขันก็สูงขึ้นด้วยเช่นกันกับคนที่ไปทำงานมากขึ้น ตลาดนี้ก็ยังคงอยู่เพียงแต่ว่าการแข่งขันก็จะสูงขึ้น โอกาสที่ยอดขายใหม่ๆนะครับจะเกิดขึ้นก็ต้องหวังพึ่ง ในการที่จะหาสินค้าใหม่ๆไปป้อนตลาด บริษัทก็คาดการณ์ว่าน่าจะดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ถ้าเกิดเรามองจากกราฟเนี่ยเราก็คงจะเห็นว่าแนวโน้มมันคงจะไม่ได้ถึงขนาด big surprise กลับไปได้กำไรเท่าเดิม อาจจะต้องใช้เวลานะครับในการหาตลาดใหม่ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการจัดการต้นทุนให้กับตัวสินค้าต่างๆด้วย แต่ว่าราคาต้นทุนเริ่ม ผันผวนน้อยลงแล้วนะครับ หรือว่าดีขึ้นนั่นแหละ ฉะนั้นใครที่มีเอเชียนอยู่ราคาสูงๆเนี่ยก็ ผมว่าอย่างน้อยอาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับ แต่ว่ามาแน่แหละธุรกิจนี้ยังไปได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ต้องใช้เวลานานจริงๆ ข่าวต่อไปนะครับ เอส เอ็น เอ็น พี เครื่องดื่มนะครับผสมใบกระท่อมนะแบรนด์ Magic Farm Fresh นะครับสำหรับตัว เอส เอ็น เอ็น พี ศรีนาพรเนี่ยผมก็ เรียกว่าไม่คุ้นเคยแล้วกันกับใบกระท่อมสำหรับเพื่อนๆ สมาชิกท่านใดที่มีข้อมูลนะครับหรือว่าเอ่อ เคยลองลิ้มชิมรสเนี่ยก็ลองเล่าให้ฟังในใต้คอมเมนต์ได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง ซึ่งเครื่องดื่มนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มตัวใหม่ของศรีนาพรแล้วก็มีการผ่านอย.นะครับได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาเรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วในขวดละสิบบาทก็ถือว่าเป็นของที่สดของที่ใหม่แล้วก็ของที่มีภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะว่าในภาพที่ผมเห็นอยู่เนี่ย คือขับไปตามถนนหนทางก็คืออยู่ ข้างทางจะเป็นเต็นท์เล็กๆนะครับขายเป็นใบขายเป็นขวดบ้างแต่นี่ดูเหมือนมี branding ชัดเจนเออ ส่วนตัวผมคงไม่ได้ลองนะครับแต่ใครได้ลองแล้วมาเล่าให้ฟังด้วยละกันนะครับ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของ Inset Inset Data Center นะครับเขาบอกว่าบูมเนี่ยชิงงานกว่าพันล้านตุนพอร์ตสำหรับพอร์ต Inset จริงๆตอนนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีอยู่ประมาณสักพันล้านในขณะที่ตัวบริษัทเองนะครับจะรับรู้ตัว backlog เนี่ยไปจนถึงประมาณสิ้นปีเอ่อประมาณปีหกแปดแต่พันล้านเนี่ยเอาจริงๆนะตัวตอนนี้รายได้ของบริษัทปีนี้มันขึ้นมาสี่ห้าร้อย สี่ร้อยกว่าล้านนะครับถ้ารับรู้ปีนี้อีกประมาณสัก เอ่อเก้าร้อยล้านโดยประมาณผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือท่านสังเกตดูนะครับรายได้ของบริษัท สี่ร้อยห้าสิบสอง ล้าน แต่กำไร ของบริษัทนะครับใกล้เคียงกับปีที่แล้วเลยคือบางมาก ฉะนั้นสินค้าที่เขาขายไปเนี่ยมันได้มาร์จิ้นไม่เยอะ ถ้าเทียบกับตัวรายได้ที่เกิดขึ้น ก็จะเห็นว่าอัตรากำไรสุทธิของบริษัทเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ของเขาประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มองอย่างนี้ครับ มองว่าตัว กำไรของ Inset ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้มันมีโอกาสที่จะ ใกล้เคียงเดิมนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณงานนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพูดในเนื้อหาข่าวก็คือ เขาพยายามที่จะเข้าไปหางานใหม่ๆ แต่ก็มีความล่าช้าครับ ในเฉพาะช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนผ่านหรือการจัดตั้งรัฐบาล มีความไม่แน่นอนสูง สิ่งหนึ่งที่ Inset จะต้องเอ่อพยายามต่อก็คือการหางานที่มีมูลค่าเยอะ อย่างเช่นงานก่อสร้างของ Data Center เนี่ยมาเข้าพอร์ตให้ได้ ก็น่าจะกลับมาสร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักลงทุนได้ ปัจจุบัน พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดเจ็ด เท่า Yield สี่จุดสองสาม ก็เป็นช่วง ที่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาเยอะมากนะครับ จาก High เนี่ยอยู่ประมาณสักสามปลายๆนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสักสองบาทต้นๆแล้ว ก็มาจากความไม่สบายใจแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระแสก่อนหน้านี้ที่จุดติดก็คงจะเป็นกระแสของ Data Center นะครับ บริษัทไหนที่จะทำ Data Center เมื่อสักปี สอง ปีที่แล้วนะครับ เรียกว่า เข้าข่าย หุ้นพุ่งเลยนะฮะ เพราะมีความ น่าสนใจเป็นพิเศษในตลาดทุน แต่ปัจจุบันนี้ถ้าถามว่าบริษัทไหนเนี่ยน่าสนใจมากที่สุดคิดไม่ออกเลยนะ ไปเล่นธีมการเมืองกันเกือบหมดแล้ว แล้วดูเหมือนการเมืองไม่มั่นคง ธีมการเมืองก็ไม่รอดเหมือนกัน ราคาหุ้นนะเซ็ตวันนี้ก็ปรับตัวลง โอ้โห มี ยี่สิบ จุดอะให้เห็นนะ นะครับ ไวส์นะครับส่องสหรัฐยุโรปจีนกระตุ้นขนส่งค่าระวางดีนะสำหรับตัว ไวส์เนี่ยก็ ใกล้เคียงกับหุ้นก่อนหน้านี้นะครับที่มีกำไรเยอะอย่างเอเชียนเหมือนกันอ่ะลองดูเนื้อกำไรของบริษัทก่อน ก็จะสังเกตว่าในช่วงประมาณสักปี หกสี่ หกห้า นะครับราคาเนี่ยน่าปรับขึ้นไปสูงก็เพราะว่ากำไรของบริษัทอยู่ประมาณ ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยสี่สิบ ล้าน ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี สอง ปีติดกันนะครับทำให้ราคาหุ้นของตัว ไว้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าในยอดของเขาเนี่ยมีประมาณหายสุดก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ย ให้น้ำหนักของกำไรบริษัทที่ตอบสนองได้ดีช่วงเวลานั้น แต่ว่าหลังจากค่าระวางเรือมีการปรับตัวลดลงนะครับ การส่งสินค้านะครับ สามารถส่งได้เป็นปกติแล้ว แล้วก็คนกลับไปทำงานมีความต้องการน้อยลง ก็สังเกตว่าตัวรายได้เริ่มน้อยลงนะครับ จากปีหกห้าก็เหลือประมาณสัก จาก สองพัน ล้านหรือ หนึ่งพัน ล้าน แต่บริษัทเองก็มีความมุ่งมั่นนะครับ มีความตั้งใจ ที่จะทำกำไรเพิ่มขึ้นจากการนำเสนอโซลูชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการพัฒนาตัวการส่งสินค้าแบบ Green Logistics นะครับ ร่วมกับทางสมบูรณ์ Advance ใช้รถยนต์ อี วี Truck นะครับ หรือจะเป็นการทำโครงสร้างของโกดังสินค้าเพื่อเป็น Total Solution Service มีทั้งการจัดเก็บนะ จัดส่ง จัดซื้อ แล้วก็จัดจำหน่าย ไม่ใช่จัดจำหน่าย ไม่ได้จัดจำหน่าย จัดส่งเพื่อไปจำหน่าย แล้วก็ล่าสุดนะครับก็ใกล้เวลาแล้วใกล้คลอดแล้วสำหรับบริษัท อี ที แอล ที่เป็นโลจิสติกแบบ cross border trade นะครับข้ามประเทศ เอ่อก็จะมีการ ไอ พี โอ เร็วๆนี้ ดูเหมือนน่าจะให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นไว้เดิมด้วยนะครับ ในขณะที่ไว้เองก็มองว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ น่าจะฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งปีหลังแต่ถ้าดูจากกราฟกำไรเนี่ยโอกาสที่จะฟื้นแบบปืดเดียวขึ้นไปถึงห้าร้อยกว่าล้านน่าจะเป็นเรื่องที่ลำบากอยู่เหมือนกันนะโอกาสที่จะขึ้นไปขนาดนั้นได้เนี่ยต้องอาศัย ผมว่านะต้องเป็นวิทยายุทธชั้นเลิศนะอาจจะเป็นเวทดูดดูดดาวอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นพลังพิเศษที่แบบ เอ็ม เอ เอ็ม พี เอ็ม เอ เอ็ม พี ก็เหมือนกับ การเข้าไปซื้อตัวธุรกิจนะครับหรือการหา partner อย่างต่อเนื่อง ผมว่ายังไม่ใช่ระดับนั้นตัวธุรกิจยังไม่ได้มี อะไรขนาดนั้นก็จะเป็นการเติบโตไปเรื่อยๆผมคิดว่ามีโอกาสแหละแต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยถ้าจะให้กำไรกลับไปที่ไฮเดิม ก็ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านทุกๆบริษัทนะมีเนื้อหาใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ของเอ่อตัว โรงพยาบาลเองก็เช่นกันนะในช่วงเวลาโควิดเขาก็ได้ประโยชน์จากช่วงนั้นเหมือนกัน มาถึงตัวหุ้น เอ ยู ซี ที ก็ในขณะที่ เอ็น พี แอล เนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ก็ดูเหมือนจากการหมด ระยะสิ้นสุดในการ ช่วยเหลือนะครับลูกหนี้โควิด สิบเก้า แล้วก็ทำให้เกิด ความสุ่มเสี่ยงนะในการ อะไรนะ ในการชำระหนี้นะหนี้ส่วนใหญ่นะครับที่เกิดจากรถยนต์ก็แน่นอนครับต้องมีรถ ที่ <coughs> ยึดเข้ามาดูเหมือนปีนี้รถยึดเข้ามาเยอะด้วยก็ทำให้ เอ ซี ที เนี่ยกำไร คิว หนึ่ง เนี่ย พีคเลยนะครับก็มาจากการปรับด้วยนะเรื่องของราคาค่าธรรมเนียมนะครับต่อคันนะต่อคันพวกรถยนต์รถบิ๊กไบค์รถมอเตอร์ไซค์ ทำให้ คิว หนึ่ง เนี่ยเติบโตได้ดีนะครับแต่ถ้าเทียบดูจริงๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าใน คิว หนึ่ง ของปีนี้กับ คิว สี่ ของปีที่แล้วเนี่ยเติบโตขึ้นมานิดนึง นิดเดียวเองนะประมาณจาก เก้าสี่เก้าห้า ล้าน ถ้าเทียบจากฐานเก่า สี่สี่สี่ห้า เนี่ยก็ต้องบอกว่ามาจากฐานของเอ่อราคาด้วยนะครับแต่ว่าปลายปีจะเป็น high season นะเดี๋ยวลองมาดูอีกทีว่าปลายปี high season จะเป็นยังไงสำหรับตัวนี้เขาก็บอกว่ารถยึดเนี่ยจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าจะต่อเนื่องไปจนถึงปีหกเจ็ดหรือเปล่าเริ่มไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆครับอาจจะต้องลองให้แต่ละคนเนี่ยลองพิจารณาดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมว่าจะยึดอัดเข้ามาอัดเข้ามาอัดเข้ามาจนถึงปี หกเจ็ดเนี่ยแต่ที่ดูล่าสุดเนี่ยตัวนี้ก็ให้ยิวอยู่มาตั้ง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยราคาหุ้นประมาณ สิบบาทหกสิบ นะครับ พี อี สิบแปด เท่าก็ดูเหมือนว่าเออตัวเงินปันผลก็ไม่ขี้เหร่นะประมาณ สี่เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ พี อี ก็เอ่อไม่ได้สูงมากนะผมคิดว่าอยู่ประมาณกลางๆสำหรับบริษัทที่ยังอยู่ในเทรนด์ที่มีโอกาสในการรับประโยชน์ในช่วงของ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีรถเยอะเพิ่มขึ้นแต่มันก็มีความกังวลใจนะครับเมื่อ เอ็น พี แอล เยอะจริงๆมากจริงๆเนี่ยคนที่จะมาอุ้มตัวสินค้า พวก stock รถมือสองมือสามต่างๆเนี่ยจะมีแรงซื้อมากพอหรือเปล่าในขณะที่กำลังซื้อรถมือสองอาจจะลดลงในอนาคตก็ได้ถ้าภาพเศรษฐกิจไม่ดี แต่ผมเชื่อว่านะเชื่อว่าเชื่อว่าก็หลายๆคนยังมองว่ายังมีความหวังนะในประเทศไทยนะก็อาจจะมีการช่วยเหลือลูกหนี้หรือมีการสนับสนุน เศรษฐกิจต่างๆให้มันกลับมาเติบโตได้ดังนั้นคนที่ต้องการที่จะ stock พวกรถมือสองนะครับช่วงเวลาแบบนี้ราคาดีๆเข้าพอร์ตเนี่ยก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน แต่ว่าจะยาวนานไปจนถึงปีหกเจ็ดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับคงต้องติดตามกันให้ดีนะครับ ข่าวต่อไปเป็น ไอ ที ซี นะครับโบรกคาดกำไรปีหน้าโตต่อนะก็สำหรับ ไอ ที ซี เนี่ย ตัวกำไรของบริษัทในช่วงที่ผ่านมาก็สังเกตนะ ก็จะคล้ายๆกับเอเชียนคล้ายๆกับ ไวส์ นะครับ เพราะว่าตัวบริษัทเองก็ได้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงโควิดคนอยู่กับบ้านสั่งอาหารสัตว์นะไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็มียอดขายทั้งในและต่างประเทศนะรวมๆก็ประมาณทั้ง สี่พัน ล้านแต่ว่าตัวนี้นะครับเคยมีข่าวว่าตัวบริษัทเองก็จะพยายาม เพิ่มนะครับ ตัว กำลังผลิตนะฮะให้สูงขึ้นแล้วก็มีการหาตลาดใหม่เพิ่มขึ้นแล้วก็เรื่องของการ destock หรือว่าการที่ตัวคู่ค้าต่างๆนะครับจะมีการกลับมาซื้อใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังจนถึงปีหน้าเนี่ยดูเหมือนมีแนวโน้มที่ดีนะครับแล้วก็ต้นทุนมีการปรับตัวลดลงเงินเฟ้อลดลงก็สภาพเศรษฐกิจโดยรวมของโลกใบนี้นะเขาก็มองว่าน่าจะกลับมานะครับออเดอร์ได้แต่โดยมุมมองของผมนะผมก็มองว่ากลับมาได้นะครับแต่ว่าจะกลับมาถึงขนาดมีกำไรประมาณ สี่พัน กว่าล้านเลยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ ฉะนั้นคงต้องติดตามกันต่อไปว่ายอดขายจาก สองหมื่น ล้านเนี่ย มันจะขึ้นไปถึงไหมผมคือส่วนตัวผมยังไม่เชื่อแบบนั้นนะครับแต่ดีเนี่ยดีแน่นะครับดีกว่าที่มันควรจะเป็นในไตรมาสที่หนึ่งที่สองนะครับแต่ดีกว่านั้นเริ่มไม่แน่ใจ ด้วย พี อี สิบเจ็ดจุดห้าห้า เท่าก็อยากให้เพื่อนทราบก่อนว่าปีนี้ถ้ามันออกมาไม่ได้ กำไรเยอะมาก พี อี ก็อาจจะขึ้นไปถึงระดับประมาณ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ เท่าได้ เพราะว่า พี อี ตัวเลขนี้มันอิงกำไรเก่าอยู่นะครับ ทีมิวนะครับลั่นแข่งดุ demand พุ่งปั๊ม margin ยืนเหนือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทีมิวนะครับเขาก็มองว่ายอดขายของ ตัวแป้งสาลีนะครับมีโอกาสมากขึ้นเพราะว่าการบริโภคเนี่ยก็กลับมาเป็นปกติหลังจากช่วงโควิดเนาะก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่มีความจำเป็นทั้งในส่วนของโรงแรมเองก็ดีนะครับในส่วนของร้านค้าเองก็ดีก็มีความต้องการ สูงขึ้นแต่การแข่งขันก็สูงเช่นกันในในขณะที่เอ่อเรื่องของตัวต้นทุน ตัว ข้าวสาลีนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมีความผันผวนอยู่แต่บริษัทก็บอกว่าสามารถจัดการได้แล้วก็จะสามารถจัดการได้อยู่ในระดับ ที่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือไม่ต่ำกว่า สิบห้า ก็ดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้อยู่นะแต่เขาก็ยัง ไม่ได้ข้อมูลนะครับว่าปีนี้นะครับจะสามารถสร้างยอดขายเนี่ย กลับมาได้โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าดูจากตัวเลขปีที่แล้วเนี่ยก็ ดูว่าปีนี้ไตรมาสที่หนึ่งก็ถือว่ามาทรงดีนะรายได้ปีนี้อาจจะใกล้เคียงเดิมหรือจะน้อยกว่าเดิมก็ได้นี่เป็นการฟื้นจากโควิดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกำไรจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า ก็ถือว่าทำมาได้ดีคือปีนี้ถ้าเกิดทำได้ดีนะครับกำไรของบริษัทอาจจะทะลุประมาณสักร้อยล้านขึ้นไปนะถือว่าอยู่ในจุดที่สามารถคาดการเอาเงินปันผลในระดับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ซึ่งผมว่านี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสหนึ่งนะในการที่จะซื้อเพื่อกินเงินปันผลนี่แหละสำหรับ หุ้นแบบนี้มองในส่วนของราคาหุ้นนะครับก็จะสังเกตว่าราคาหุ้นของ ตัวบริษัทเนี่ยก็นอนนอนนิ่งๆแน่ๆมาแถวประมาณสักสามบาทเก้าบาท สามจุดเก้า สี่บาทตรงนี้มานานมากเรียกว่านานนานเกินพอเลยทีเดียว <laughs> หรือว่านานเกินไป <laughs> ก็กำไรมันนิ่งๆนะครับถ้าปีนี้กำไรแบบโดดขึ้นมาได้น่ามีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าในอดีต เขาก็มีนะมีนะมีเกินสี่บาทขึ้นไปแตะๆห้าบาทเนี่ยมีเหมือนกัน ก็ลองมาลองดูปีนี้นะครับถ้าจัดการกำไรขั้นต้นได้ดีนะก็อาจจะมีโอกาสได้เห็น กำไรที่เติบโตดีด้วยเช่นกันตามไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่ของปีก่อนที่ผ่านมาและดูเหมือนต้นทุนของราคาข้าวสาลีจะปรับตัวลดลงด้วยนะครับ เอามาดูข่าวต่อไปก็จะเป็นข่าวของ เอ่อ เค เจ แอล นะครับ เค เจ แอล อี วี แรงนะครับกล่องไฟฟ้าบูมหนุนกำลังผลิตโตทะลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับข่าวของตัว เค เจ แอล ก็บอกว่ากำลังผลิตก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ก็เนื่องจากว่ามีความต้องการในส่วนของกล่อง ไฟฟ้าสูงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถยนต์ อี วี ก็ตามนะครับหรือในส่วนของ Solar Rooftop ก็มีความจำเป็นต้องการอีกหลายไซส์หลายโมดูลนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับกลุ่ม partner ด้วยเช่นกันนะครับว่าจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยเข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นกำไรปีนี้เนี่ยทำไปแล้วไตรมาสที่หนึ่ง สามสิบสามล้านดูแล้วแนวโน้มทั้งปีเขาก็บอกว่ามีโอกาสจะเห็นตัวเลขรายได้เติบโตเพิ่มขึ้นอีกนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นนะครับก็จะสามารถจัดการได้ดีด้วยประเด็นนะครับหรือว่าสิ่งที่เขามั่นใจก็มาจากต้นทุนในการใช้ผลิตสินค้าเขาเนี่ยมาจากเหล็กแล้วก็ราคาเหล็กถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่าปีนี้ทำดีมากอัตรากำไรขั้นต้นนะครับอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วมัน ยี่สิบ ปลายๆนะครับก็ถือว่าปีนี้ตัวบริษัทสามารถรักษาอัตรากำไรสุทธิเนี่ยไว้ได้ดีมากเลยทีเดียวถ้าปีนี้ทั้งปีนะสามารถทำได้แบบนี้ต่อเนื่องกำลังผลิต กำลังผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความต้องการในส่วนของตัวกล่องไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย พี สิบห้า เท่ากับ ยิว สามจุดห้า แล้วก็โอกาสในอนาคตก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว เค เจ แอล มามองในส่วนของราคาหุ้นนะครับก็สังเกตว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวสะท้อนลงมา อืมก็มาพร้อมกับสภาพตลาดแหละนะครับก็ส่งผลให้ ความรู้สึกของนักลงทุนนะครับก็ลดลงไปด้วยราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมา จากประมาณสักสิบบาทหรือเก้าบาทตอนนี้เหลือแปดบาทแต่ดูแนวโน้มก็คือตัวธุรกิจเนี่ยดีนะครับมีการอัพกำลังผลิตเพิ่มขึ้นการจัดการต้นทุนมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความต้องการในตัวสินค้าเพิ่มขึ้นในระยะเวลาสั้นกลางแล้วก็ในระยะยาวด้วยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ส่งเสริมอยู่ในเทรนด์ด้วยเช่นกันครับก็มี เค เจ แอล อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกระแสอยู่นะครับตอนนี้ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับก็จบไปสำหรับการคัดหุ้นวันนี้ขอบคุณครับ